안녕하세요 สวัสดี FC จุ๊บแจงวินวันนี้อยู่กับ AW8 กับเกมจอนโจรปล้นใจ ก็เป็นเกมที่ อ๋อยตึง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 ก็คือเกมโจร เกมโจรปล้น <laughs> งงเลยเพลงอะไรร้องออกมานะ วันนี้ก็ 14K เบาๆ 14K เบาๆ นะ มาเดี๋ยวเราก็ bet กันที่ 400 นะ ดอกนี้ยังไงมาแล้วลูก โอเค ยังไปได้ต่อ 720 นะทุกคน มา พอมันเข้าแล้วเราก็กด auto ไปเลยจ้ะไอ้เหี้ยไวทั้งกระดาน 1,120 นะ โอ้โห อุ้ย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 วายทั้งกระดานว่ะวายทั้งกระดานว่ะยังไงวายยังมาต่อ ไม่เคยเล่นเลยอะเกมเนี้ย แต่ก็วันนี้ขอลองมาจัดอีกสักรอบนะ อุ้ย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 วายวายวายทั้งกระดานเว้ยวายทั้งกระดานเว้ย ยังไงยังไง โอ้โหวายสองอันวายสองอัน ใจแม่มา ใจแม่มา โอ้โห มาแค่ตึ๊ดเดียวตึ๊ดเดียวนี่ คือมันยังไม่สุดจัดเข้าใจป่ะ ขอจัดหนักเท่านั้นนะ scatter scatter มาแค่หนึ่งตัวหนูมาทำไมอะลูก อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยหนูมาสองแล้ว ยังไง อีกอันนึง อีกอันนึง อีกอันนึงไอ้เหี้ยไม่มา กูโดนหลอก โอเค กูโดนหลอกละตอนนี้ ขอ scatter 3ตัวนะทุกคน พอตั้งแต่ที่ไม่เคยเล่นมาก็คือยังไม่เคยรู้เลยว่า scatter เป็นยังไงนะของเกมนี้ <laughs> scatter เป็นจังไหนกูบอกเคยเล่นเกมนี้ ขำ ไป โอเค ยังได้ไปต่อเด้อ ตราบใดที่ ทุนกูยังไม่หมดกูจะไปต่อนะ วายทางกระดานไปเอ๊ะ ดอกนี้ 3,500นะทุกคน ไป โหดอกนี้ 4,300ว่ะ ได้ตัวแรงว่ะ ยังไงต่อ ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย วาย3อันเมื่อกี้ถ้าไม่แตกก็คือมึงไปนอนนะทุกคน แต่ดอกนี้ก็บวกมา 9,300นะทุกคน ได้อยู่เด้อค่ะ อีเกมเนี้ย ใครยังไม่ลองไปจัดด้วยนะ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะทุกคน อีสัตว์ตอนนี้กูกำไรละ แต่คือกูอยากรู้ไงว่า scatter มันเป็นยังไงอ่ะ คือกูก็ต้องเล่นต่อปะ เพราะกูไม่เคยเล่นเลย อุ๊ย มาละ มาละ scatter ที่กูรอคอย มึงมาละ มา เริ่มเลย มันจะเป็นยังไงวะ scatter ของอีเกมเนี่ย โอเค เอาเป็นว่าตัวคูณมันจะเพิ่มตลอด เพิ่มตลอดคูณให้ตลอด feel นี้ อุ๊ยแต่แม่งไอ้เหี้ยวายคือแม่งมาเรื่อยๆอะ แล้วคือจังหวะที่แม่งจะบวกก็คือมีโอกาสเยอะมากอีสัตว์ บวกง่ายมากอี กูจะบ้านี่คือดอกแรกมึงบวกมา50,000ไอ้เหี้ย70,000นี่คือ free spin อันที่หนึ่งมึงบวกมา70,000กว่าไอ้เหี้ย เกินไปไหม ลูกนี้กูเล่นนานละค่ะ อีเกมจอมโจรปล้นใจเนี่ยแหละค่ะปล้นใจกูเนี่ยแหละค่ะ อีสัตว์ จังหวะแรก70,000กูไม่เอาเหี้ยอะไรแล้วนะคะ กูไม่เอาละ อีสัตว์78,000เอ๊ะแล้วกูเหลืออีก8หมุนนะทุกคน อยากร้องไห้เป็นภาษาลาติโนอ้าวไอ้เหี้ยวายไม่ได้มาตลอดนี่หว่า กูนึกว่าวายจะเข้าตลอดนะทุกคนอุ้ยอุ้ยวายมาแล้ววายมาแล้ววายหนึ่งตัวเท่ากับมาตลอดชีวิตใช่ไหม เอ้เหี้ยตัวแพงคูณ12นะทุกคนก็โดนไป8,800นะน้องนะ โอ้โหวายมาอีก วายมาอีก อ้ายน้ำตาแม่จะไหล มายังไงต่อโอ้โหดอกนี้โดนไป26,000นะทุกคน ร้องไห้แหละ ขอร้องไห้ก่อนนะทุกคนบวกหนักจริงไอ้บ้าเอ้ย ฝากด้วยนะทุกคนเกมนี้คือไม่เคยเล่นของแท้พอมาเล่นก็คือกลัวต้องมีจัดรอบสองว่ะ สุดจัดของแท้ว่ะ 33,000เหลืออีก4หมุนนะทุกคน กูขอแบบจัดหนักจัดเต็มมาอุ้ยวายมาอีกแล้ววายดอกนี้15,000ยังไง โอ้โห แค่15,000กูก็ร้องแล้วค่ะหนู อือหือ อือหือ อือหืออีก2ดอกสุดท้าย อีก2ดอกสุดท้าย17,000มาโอ้โห ได้มาอีก14,000เอ๊ะ ขนาดบวกไปขนาดนี้แล้วมึงยังจัดให้กูต่อ โอ้ย โอ้ย น้ำตาแม่สิไหลแล้ว จอมโจรปล้นใจเกมนี้สุดจริง กูไม่รู้จะ สารทยานความปังของเกมมึงยังไงเอาเป็นว่าให้ภาพเล่าเรื่องนะทุกคน ไป โอ้โห ดอกสุดท้าย มารวมเงินทั้งหมดก็ 173,360 โอ้ย โอ้ย หัวใจเต้นแรงมากทุกคน ถอนค่ะ จำเป็นต้องถอนด่วน ไม่ไปต่อหรอกค่ะ ฝากด้วยนะคะ ลิงก์อยู่ใต้คลิปไปจัดได้เลยจ้า เกมนี้นะเว้ย อย่าลืม จอมโจร